สนุกดีครับความจริงแล้วมันเป็นทริปที่แบบว่า
สนุกสนาน
plan กันไว้นานนะครับ
อืมค่ะต้องรอคิวกัน
ครับใช่ครับจองตั๋วกันไว้นาน
รอคิวกันนานไหมคะแบบ
ครึ่งปีมั้งฮะ <chuckles> นานนานเหมือนกันครับก็จำไม่ได้ว่ากี่เดือนแต่ว่าแบบล็อกกันไว้นานเหมือนกันครับ
ไปกี่วันคะ
ไป week หนึ่ง
ทำอะไรบ้างคะกิจกรรม
ความจริงไม่มีอะไรคราวนี้ไปฮอกไกโดอะครับฮอกไกโดเขาก็จะเน้นแบบ ขับรถเที่ยวมากกว่าครับไปเมืองแบบง่ายๆก็คือไปตามต่างจังหวัดของเขาเนี่ยแหละครับผม
เห็นน้องวันใหม่สนุกสนานมากเลยไปดูโลกใต้น้ำด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย
เออใช่ก็พาเขาไปสวนสัตว์ด้วยไปอควาเรียมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หากิจกรรมที่แบบให้เขาได้ enjoy อะครับ คือหลักๆเดี๋ยวนี้เวลาไปเที่ยวอะเราก็ค่อนข้างจะเน้นไปในทางที่ว่าให้เขาเที่ยวมากกว่าเราเที่ยวแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยอยากพาเขาแบบไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเราย้อนวัยไปในวัยเด็กด้วยไหมคะพี่ๆ
ก็ เออใช่เพราะว่าแบบ คือตั้งแต่มีวันใหม่มาเราก็ได้ไปสวนสัตว์บ่อยมากขึ้นอควาเรียมมากขึ้นทั้งที่แต่ก่อนเราก็แทบไม่ได้ไปหมายถึงว่าพอเราพ้นวัยเด็กขึ้นมาเราก็ไม่ได้ไปแล้วอะครับตอนนี้ก็เหมือนได้กลับไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นเด็กเหมือนกันนะ
ค่ะ
<chuckles> ชอบสนุก
เออเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะไหมคะพี่บอยกับการที่ต้องเข้าไปอยู่ในใช้ชีวิตกับน้องวันใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่เยอะนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าอาจจะแบบด้วยพื้นฐานผมเป็นคนแบบชอบเล่นกับเด็กอยู่แล้วด้วยแล้วก็ คือเอาพูดจริงๆคือไม่ได้ว่าตัวเองเด็กนะแต่ว่าชอบเล่นอะไรเด็กๆอยู่แล้วอะครับแบบชอบเล่นเกมชอบไอ้สวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยคือชอบความจริงคือชอบไปอยู่แล้วอะครับถึงแม้จะโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบมีมุมตรงเนี้ยที่ชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ย
พูดถึงเรื่องช้อปปิ้งบ้างมีช้อปปิ้งอะไรยังไงกลับมาบ้างไหมคะ
ช้อปปิ้งก็ความจริงไม่ได้เยอะเท่าไรอะครับเพราะว่าอย่างที่บอกทริปนี้เราเน้นแบบไป เหมือนกับไปเที่ยวต่างจังหวัดไปกินเมลอนไปกินอาหารอย่างคนไปฮอกไกโดเขาก็เน้นไปกินมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งช็อปปิงก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆซื้อเสื้อผ้าอะไรกลับมาใส่บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเจอออมด้วยค่ะ
เจอออมเพราะว่าคือความจริงแล้วบิน flight เดียวกับออมเลยครับรู้กันวันบินนี่แหละว่าเดี๋ยวคืนนี้บิน flight เดียวกันแล้วก็พอดีว่าออมเขาไปกับ พี่เอ๊ะ พี่เอ๊ะวงละอองฟอง ซึ่งเราก็เคยไปกับพี่เอ๊ะเหมือนกันก็คือง่ายๆอะรู้จักกันหมดนะครับผมก็เลยมีอยู่วันหนึ่งที่ญี่ปุ่นที่เรานัดกินข้าวด้วยกันสองครอบครัว
เป็นไงคะมีกิจกรรมแบบพี่เอฟแนะนำสถานที่อะไรยังไงบ้างเพราะว่าเขาก็อยู่ที่นู่นเนาะเขาก็แบบพอจะรู้จัก
ใครคุณ หมายถึงว่า
พี่เอละอองฟอง
อ๋อพี่เออะเขาแบบชอบเที่ยวญี่ปุ่นมากอะไรอย่างเงี้ยก็ง่ายๆเขาก็เหมือนคนพาเที่ยวอะครับพี่เออะแล้วก็จอยกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพิ่งได้เจอกับพี่เอที่อย่างที่บอกอะครับมื้อเดียว กินขาปูกันนะ <chuckles> ฮะ
ถ่ายรูปคู่ถ่ายรูป
มีครับถ่ายกับน้องออมด้วยครับน้องออมน่ารักกว่าออมอีกครับผม <chuckles> พูดเล่นพูดเล่น <chuckles>
จะมีแบบโอกาสได้แบบร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
ออมเหรอก็ผมตอนนี้ยังไม่รู้แต่ผมคิดว่าในอนาคตก็อาจจะมีแหละเพราะว่าออมก็เซ็นสัญญาอยู่ช่อง3เหมือนกันนะครับก็คิดว่าน่าจะได้มีจังหวะได้ร่วมงานกันบ้างครับแต่ครับส่วนตัวกับออมรู้จักกันนานแล้วครับคือแบบ
แฟนแอบจิ้นอยู่อะไรอย่างงี้
ก็ออมเหรอ
ใช
ใช่พอถ่ายรูปคู่แล้วก็โอ้น่ารัก
่
เตยนี่ยังเตี้ยไม่พอเหรอฮะ <laughs> ออมอีกเหรอ ความจริงกับออมน่ารักคือออมอะเขาเป็นคนที่แบบว่า คือต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงเราถึงรู้จักออมมานานทำไมถึงสนิทกับออมเพราะว่า คือ พอได้เข้ามาทำงานความจริงออมเหมือนน่าจะเข้าวงการก่อนผมแต่ว่าพอได้เข้ามาทำงานตรงนี้แล้วเพิ่งจะมารู้กันว่า แต่ก่อนตอนที่ไม่เป็นดาราผมกับออมมาอยู่โมเดลลิ่งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมันทำให้เราคุยกันจอยกันง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แค่นั้นนะครับไม่ได้มีอะไรครับเป็นพี่น้องเอ้ยไม่เป็นเพื่อนกันครับออมก็รุ่นจะแบบใกล้ๆผมแล้วเหมือนกัน
แต่เตยก็บอกว่ายินดีให้จิ้นกับออม
ฮะ
เออที่บอกเขาไป
นะ
อ่ายินดีให้จิ้น
ถาม
ออมเหรอไปถามออมมาแล้วเหรอ
เจอเมื่อวานเจอ
ออมก็อย่างเงี้ย
ออม
ก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่าคือเขาก็ ถ้าเกิดแฟนๆคือผมจะบอกว่าถ้าแฟนๆเขาจะจิ้นผมกับใครอะไรเงี้ยผมเป็นเรื่องยินดีอยู่แล้วผมไม่ได้แบบ ไม่ได้ว่าเฮ้ยห้ามจิ้นกับคนนู้นคนนี้จิ้นแล้วต้องเป็นแฟนนะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยจิ้นก็คือเรื่องของแบบคนแบบว่าอยากเห็นกับเขาคู่กันอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ว่าออมเขาเป็นคนน่ารักครับออมเขาก็แบบคือแต่ความจริงแล้วออมเขาจิ้นกับไมค์ก็ดีแล้วครับเขาเป็นคู่จิ้นที่แบบว่าลงตัวนะถ้าถามผมอะ คือแบบล่าสุดเขาก็ไปมี photobook ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักผมว่าออมเขาต้องคู่กับไมค์ดีแล้วครับ
แล้วเราจิ้นกับเต้ยไปก่อนเนาะ
เต้ย
กระเต้ยเหรอฮะได้
จิ้นอยู่เหมือนกัน
จิ้นอยู่เหมือนเดิม
<laughs> ก็ถ้าเป็นแฟนจิ้นก็ได้เรื่อยๆครับผม
อ่ะเต้ยก็มีบ่นมี
พี่บอยถามถึง เรื่องที่แบบขอไลน์อะไรเงี้ยเมื่อวานถามเต้ยเต้ยบอกว่าเขาไม่ได้ขอพี่บอยก่อนอะไรเงี้ย
อ่า พี่บอยเป็นคน
อ๋อไม่วันนั้นผมที่ผมพูดใช่ไหมที่ผมบอกว่า
อ่า
ผมขอไลน์เต้ยอะแซวเฉยๆเอ้ยหมายถึงที่บอกว่าเต้ยขอไลน์ผมอะ เพราะว่า คือ ผมพูดว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าแซวอะครับจำไม่ได้หรอกว่าใครขอไลน์ใครก่อนเพราะว่าผมกับเต้ยรู้จักกันมานานแล้วอะไรเงี้ยแต่คืออาจจะรู้จักกันตั้งแต่สมัยบีบีเลยมั้ง
อะไรอย่างงี้เนาะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนานแล้วแต่ว่าคือไอ้เรื่องการขอไลน์ในการทำงานในแบบ มันก็เหมือนเพื่อนร่วมงานนะครับขอไลน์กันไว้ติดต่อการทำงานก็เป็นเรื่องปกติไม่ได้แปลกอะไรไม่ได้ขอไลน์ไว้จีบกันหรืออะไร
แต่มีคุยส่วนตัวบ้างไหมคะแบบถามไทยวันนี้ทำอะไรไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
กระเต้ยเหรอฮะทุกวันนี้เหรอฮะ
ค่ะ
ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับก็มีคุยกันแบบ คืออย่างเช่นเต้ยเขาจะมาทำงานวันนี้อย่างเงี้ย ก็พิมพ์มาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ คืออยากจะบอกว่าแบบผมกับเต้ยมันไม่ได้มีอะไรที่ต้องปิดบังนะครับคือก็คุยกันจริงๆอ่ะก็คุยกันแบบมันคนมันอาจจะแบบผมกับเต้ยมัน ด้วยความที่เป็นคนคุยลักษณะคล้ายๆกันมั้งคุยแล้วถูกคออ่ะมันก็เลยแบบว่าคุยเล่นกันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็เป็นลักษณะเพื่อน
แต่หลายคนบอกว่า คุยแล้วถูกคออาจจะแบบพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่บอย
อืม ไม่น่าจะพัฒนาได้นะครับ ครับผม
มันติดอะไรยังไงคะ หรือว่าเราสนิทกันมากเกินไปหรือยังไง
<laughs> มันเพราะว่าเรา ไม่ได้มีความรู้สึกในลักษณะแบบชอบกันตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบเออ ชอบแบบในขณะแบบเพื่อนกันนะแบบเอ้ยคุยอะเต้ยสนุกว่ะอะไรเงี้ยตลกคุยกับเต้ยแล้วรู้สึกว่าเออผ่อนคลายเต้ยก็รู้สึกเหมือนกันว่าคุยกับผมอยากชอบเล่นกับผมอะไรเงี้ยเพราะว่าเล่นแล้วสนุกอะไรเงี้ย
แกล้งกัน
คนก็มองว่าแกล้งกันแบบเป็นการหาเรื่องคุยกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แกล้งกัน อ๋อไม่ไอ้แกล้งนี่อยากแกล้งจริงๆ
พอแกล้งแล้วสนุกอะไรอย่างงี้ไหมคะ
<laughs> ไม่ได้ แกล้งแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
เออเห็นบอกว่ามีชอบมีเอารูปหลุดหลุดเวอร์เวอร์ไปแกล้ง
เออ
เออ
กันอะไร
ใช
ใช่ลงใน่ไอจี
เงี้ย ออมไอเต้ยก็เตรียมแบบมี
ใช่ก็มีอ่ะ
ทีมของ
แบล็กเม
มี
เขา
ย์กัน
ทุกวันนี้ยังมีอยู่ผมยังมีอยู่ในโทรศัพท์นี้เยอะมากเลย
อ๋อ
แต่ว่าคือผมจะบอกก่อนว่าแบบบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมผมชอบแกล้งเต้ยแบบว่าเต้ยเขาแบบ ว่าเขาจะโกรธหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่เพราะว่าคือผมกับเต้ยจะรู้เอาจริงๆถ้าพูดง่ายๆบางรูปก่อนผมจะลงผมถามเต้ยด้วยซ้ำเฮ้ยเต้ยรูปนี้ลงได้ป่าวะ
อ่า
อะไรเงี้ยบางรูปอยากลงมากเลยเต้ยบอกว่าไม่ได้รูปนี้ห้าม ก็ไม่ลงอ่ะเออก็คือ
พี่บอยอึดอัดบ้างไหมคะแบบบางทีคนชงมากๆมากๆมากๆแต่เราแบบกลัวว่าฝั่งนู้นจะอึดอัดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เพราะว่าคือเหมือนกับผมกับเต้ยเราก็รู้กันว่าแบบมันไม่ได้มีอะไรคือคนนักพี่นักข่าวก็ถามฝั่งเต้ยด้วยถามฝั่งผมด้วยอะไรเงี้ย และอย่างแบบ ผมก็ค่อนข้างชินกับการโดนชงอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเออก็คือแบบถ้าชงแล้วถ้ามันมีอะไรเดี๋ยวมันก็มีแต่ ถ้าชงแล้วมันไม่มีอะไรยังไงมันก็ไม่มีเพราะฉะนั้นสำหรับผมผมก็เลยเฉยๆอะไรเงี้ย
แต่พอชงกันบ่อยๆมีอุปสรรคในการแบบมีความรักของเราไหม
อืม
กลัวคนไม่จีบหรือเราไปจีบใครแล้วจีบไม่ติด
ไม่นะ
เออ มองเป็นกลัวเป็นแบบนั้น
อ๋อ
กลัวคนอื่นไม่กล้าเข้ามาคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน เออเพิ่งฉุกคิดได้
เออ
แต่ว่าก็มีคนมาถามเยอะมาก อันนี้พูดจริงๆ คือ ไม่ใช่แค่พี่นักข่าวที่มาถามนะครับ หมายถึงว่าคนที่สนิทกันเงี้ย ก็มาแอบถามบอกว่า ใช่ป่ะ
อ่า
อันนี้ถามจริงๆใช่ป่ะ ถามจริงๆเป็นกันเป็นแฟนหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ก็มีคนถามเยอะครับ แบบพี่แต่งหน้าบ้าง ไม่ต้องแต่งหน้าคนสนิทเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยแบบ เราก็บอกไม่ใช่ไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ๋อโอเคโอเคจบจบ <chuckles>